ก็สวัสดีพี่ๆนะท่านเนาะ พี่นาสายล่าทุกท่าน ก็วันนี้พามาออกหมายอีกนะ นี่ก็10 โมงนะครับ ออกมาแต่เช้านะครับ มานั่งเฝ้าปลาชะโดครับ เห็นตัวหนึ่งนะครับ ขึ้นจิบแล้วก็หายไปเลย แล้วก็มานั่งเฝ้าตรงนี้ครับ เห็นแต่ฝูงปลานิลเล็กนะครับ ก็เลยมานั่งรอดูเผื่อจะมีตัวใหญ่ลงเข้ามาครับ ก็ได้ไปแล้วนะครับ2 แต้มอยู่ในถุง ชะโด ป๊อกตวงครับ ยิง เอาปลาหมานครับ แล้วก็ปลาบ้า ที่แรกคิดว่าปลากระสูบนะครับ พอยิงขึ้นมาไม่น่าใช่ครับน่าจะเป็นปลาบ้ามากกว่า เพราะว่า มันคล้ายๆกันนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับเดี๋ยว ตัดไปตอนช็อตยิงเลยดีกว่าครับถ้าไม่มียังไงเดี๋ยว ย้ายหมายดีกว่าครับ หาดูปลาช่อนปลาอะไรดีกว่า ครับ ตอนนี้ก็ย้ายหมายมาแล้วเนาะ ย้ายหมายมาแล้ว ไม่รู้เจอปลาเปล่าแต่เห็นมีปลานิลเล็กอยู่นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่า จะได้แต้มเพิ่มไหม โอเคครับ ตายท่านผู้ชม <laughs> ปลาเกลือก็เอา ปลาเกลือก็เอา มุมนี้ เก็บไว้ก่อนครับ ปลาเกลือก็เอา อยู่ในน้ำเหมือนตัวโต ติดอะไรวะ ขาดด้วยอย่างเนื้อขาดด้วย ไซส์3 นิ้ว กลายเป็นนักปลาเกลือซะเมื่อไหร่เนี่ย เกลือก็เอา โอ้ยมองไม่เห็น แม่งเป็นกระจก โดน วิ่งแล้ว มา ตัวเล็กก็เอา ปลาเกลือก็เอา มาเซ่ โอ้ดีดีดี ขออนุญาตปลาขึ้นก่อน ฮะ ไอ้ต้นใบตีนเป็ดอะนะ ว่ายิ่งคล้องแถวบ้านล่ะ ปลาหลายอยู่แต่ว่าน้ำมันขุ่นน่ะยิ่งบ่ถือ ถือบ่ บ่ถืออีก เรียบร้อย ปลาเกลือปลาเกลือ ตายไอ้โดครับโอ้โห ได้แล้วไอ้โด ตายไหม ตายสิอย่างนี้ เสร็จ เสร็จสิ โอ้ย มาไงลูกพี่ เข้ากระบาลเลย เอ้า เดี๋ยว ต้องซ้ำอย่างนี้ต้องซ้ำลูกเงี้ยงเดียวท่านผู้ชม โอ้ตายแล้ว ยิงไม่ทะลุด้วย เอ้ย เอาลูกล่วงอีก เธอ เดี๋ยว ตาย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  เงี้ยงเดียวอีก ยิงไม่ทะลุนะท่านผู้ชม ลูกเงี้ยงเดียว ไอ้ลูก5 มิลครับ โอ้ ทันไหมเนาะเอา ก็บอกไงวะ ตาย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  มาลึกนะครับเมื่อกี้ยิงเผื่อ ฟุกเฉย เดี๋ยว เพิ่งฟื้นเว้ย พิทิศ ตายแล้ว เจอของใหญ่ยิงไม่ทะลุ ลูก5 มิล ยางก็15 มิลลูกเล็ก ยิงตัดน้ำลึกไม่ทะลุเฉย เดี๋ยวนะ โอเค โอเค เอาละ อยู่แล้วท่านผู้ชม ยิงเดียวยิงไม่ทะลุนะดีมันเข้าหัว ถึงจุดน็อกครับโดนจุดน็อกก็ตายเลย แม่ อะไรวะ กระบอกก็ตกอีก โอเค ดูท่านผู้ชมไม่รู้เห็นมั้ยนะ ลูกยิงเดียวยิงไม่ทะลุนะท่านผู้ชม ยิงปักคาไปเลย ต้องใช้ลูก4 มิล2เยี่ยงยิงนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวลงไปเอาปลากันดีกว่า ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะ โอ้ ท่านผู้ชม เดี๋ยวลงไปเอาปลากัน นี่ครับผมขึ้นต้นนี้นะ นี่รถผมจอดอยู่ข้างทางนี่นะ ข้างป่าหญ้า เดี๋ยวลงไปดูกันครับ โอ้ น้ำก็ยังลึกอยู่นะครับ ถอดถุงมือก่อน ถุงมือเปียก คิปเปอร์ ไม่รู้ว่าน้ำลึก แค่ไหนอะ แค่ไหนก็ต้องลง ไปได้ไหมเนี่ยทางเนี้ย น่าจะไปไม่ได้ นะปกไว้นี่ก่อน โอ้โห ลึกเหมือนกันแฮะ โอ้ โห โอ้โห ลึกอยู่ท่านผู้ชม ขึ้นมา ดูตัวหน่อย โอ้โห ดูสิเนี่ย ไซส์2ได้อยู่นะครับท่านผู้ชม แกะเชือกก่อน ดีนะยิงมันน็อกเลย ไหนไอ้ อีกเส้นหนึ่ง อันนี้ อ้าว แกะไงเนี่ย แกะได้ไหมเนี่ย ดูเงี้ยงไง แล้วลูกไม่มีเงี้ยงด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> ผมใช้เงี้ยงเดียวเงี้ยงหลังอะ ใช้ลูก5 มิลยิง แล้วเดี๋ยวไม่ทะลุด้วยมันติด น่าจะ 2-3 โลได้นะท่านผู้ชม น่าจะมี3 โลอยู่นะ 2-3 โลนี่แหละ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ดูลูกสิ โห ยิงไม่ทะลุนะ <laughs> ใช้เงี้ยงหลังยิงเดียว ดีนะโดนจุดโฟกัสครับน็อกเลย ลูก5 มิลยิงไม่ทะลุใช้ลูก4 มิลยิงทะลุ ขนาดยิงโดนข้างหัวนี่นะทะลุมาข้างหัวนี่ ทะลุเฉย4 มิลกับ5 มิล ความแรงต่างกันเนี่ย โอเค เอา ทิป ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โอ้ถุงมือเปียกจนได้ คนก็เปียกด้วย โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่าครับเดี๋ยวไปนับแต้มกันที่บ้านเนาะ ทำไม ครับก็มาถึงบ้านแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวมา ดูผลงานกันครับ ว่าวันนี้ จะได้กี่ตัว ก็ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวออกให้ดู เมียว เมียว เอาตาช่างไหมพ่อหน่อยลูก เดี๋ยวช่างประดูให้ดู ผ้ามาด้วยนะ เดี๋ยวมันลื่น โอเค 0 0 0มานี่ โอเค3.5 โลนะครับ ไปดูตัวนี้3.5 โล โอเค แล้วก็มี ปลานิลนะครับ 2 3 4 5 6 7แล้วก็มี นี่จะน่าจะเป็นลูกปลาบ้านะครับ ที่แรกคิดว่า ปลากระสูบนะครับแต่มันไม่ใช่ มันเป็นลูกปลาบ้านะครับ แล้วแม่มันอยู่ไหนไม่รู้ ส่วนอันนี้ ชโดป๊อกนะครับปลาหมานตัวแรกครับ ยิงเอาปลาหมานเฉยๆนะครับ ไม่ได้ตั้งใจครับ รอยมันโดนชะโดกัดด้วยครับ ก็ผลงานก็ได้เท่านี้ครับอ่างหนองปลาไหล ปลาไซส์ใหญ่ไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่รู้ไปไหนหมด ปลาไซส์ใหญ่ไม่ ค่อยเจอไม่ค่อยเข้านะครับ ก็ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ